ของคณะกรรมาธิการนะคะ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่านก็ไม่กล้ารับข้อสังเกตจากตัวรายงานของคณะกรรมาธิการศึกษาแนวทางในการตรานิรโทษกรรมนะคะ แต่ว่าในทางสากลนะคะ ไม่ว่าเราจะไปคุยกับ สหประชาชาตินะคะ ไม่ว่าเราจะไปคุยกับ รัฐสภายุโรป ไม่ว่าเราจะคุยกับสหรัฐอเมริกานะคะ จริงๆ คณะกรรมการกลไกสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติหลายกลไกนะคะ มีความเห็นมาหลายครั้งแล้ว ข้อสรุปเดียวกันค่ะว่าการควบคุมตัวตามมาตรา 112 เป็นการควบคุมตัวไม่ชอบนะคะ เป็น arbitrary detention นะคะ ขัดต่อข้อ 9 ของกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ท่านประธานค่ะ ข้อสังเกตล่าสุด อาจารย์พอลถูกดำเนินคดีมาตรา 112 ปัจจุบัน อาจารย์พอล คดีสั่งไม่ฟ้องไปแล้วนะคะ แล้วก็อาจารย์พอลก็ได้ออกนอกประเทศไทยไปแล้ว ท่านประธานเชื่อไหมคะ คดีตั้งแต่ปี 63 เป็นต้นมา 99% อัยการสั่งฟ้องค่ะ เราประชาชนคนไทยถูกเลือกปฏิบัติมาตลอดนะคะ เราไม่ได้รับแม้กระทั่งความเป็นธรรมโดยปกติที่มันควรจะเกิดขึ้นนะคะ ท่านประธานคะร่างกฎหมายฉบับนี้ที่รวมคดี 112 อาจจะมีหลายท่านไม่เห็นด้วยนะคะ แต่ถ้าพูดถึงจุดยืนในทางสิทธิมนุษยชนแล้ว คดีมาตรา 112 ควรจะเป็นคดีประเภทแรกด้วยซ้ำที่ได้รับการนิรโทษกรรม เพราะว่าไม่ควรจะเป็นความผิดเลยนะคะ